หินกับอากาศกลายเป็นทราย กระจกกับทรายเฮ้ยนาฬิกาทรายครับผม เอาละครับนี่ก็อยู่กับผมนายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม Alchemy Puzzle นักเล่นแร่แปรธาตุแก้ปริศนานั่นเองนะครับ ตามชื่อเกมนะครับผมเราจะต้องทำการไขปริศนานะครับ โดยการผสมพวกสารเคมีหรือว่าเล่นแร่แปรธาตุต่างๆนะครับ ฟังดูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง เพราะฉะนั้นนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูภายในเกมกันเถอะ ก่อนที่จะเริ่มเล่น อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผม กดติดตาม กดปุ่มกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับพี่อาตี๋ในการไขปริศนาในวันนี้ ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มเล่นกันเลยเถอะ ไหนดูสิเราจะต้องปวดหัวกันอีกไหมเอ่ย ต้นแอปเปิลงั้นเหรอเฮ้ยโมโห ไอ้สองคนนี้มันจูจุ๊บกัน เราจะต้องทำยังไงดี เริ่มมานะครับปึ๊บนี่มันดิน แล้วก็ใส่เมล็ดแอปเปิลลงไป เป็นต้นแอปเปิลอ๋อ แบบนี้หล่นใส่หัวครับผม <laughs> มีแบบนี้กันด้วย อะไรวะเนี่ย เอาละสเก็ตบอร์ด มีการสอนเล่นอีกแล้ว เราจะต้องใช้ไม้อันนี้ผสมกับล้ออันนี้ แล้วก็ออกมาเป็นสเก็ตบอร์ด โอ้โห แบบนี้ก็เล่นได้ครับผม นี่โคตรเท่ เข้าไปอยู่ในสายตาของเธอ ตอนนี้นะครับ อุ้ยหนาวเหลือเกิน อากาศแบบนี้ต้องการแคมป์ไฟ คราวนี้ใช้เป็นดิน เอ้ยไม่ใช่ ใช้เป็นไม้ แล้วก็ติดไฟแบบนี้พรึบ โอเค แคมป์ไฟ อุ่นขึ้นแล้ว เอาละไปกันต่อครับผม ต่อไปก็ โอ้โห อะไรเนี่ย เราจะต้องสร้างบอลลูนให้ได้นะครับผม ก็คือลูกโป่งใช่ไหม เอาเป็นลูกโป่งอันนี้แล้วก็ใส่อากาศเข้าไป นี่ได้ด้วย โอ้ย เกือบจมน้ำ รอดตายไปที โอ้โห ปลูกต้นไม้ไว้ เหี่ยวเฉาหมดเลย เพราะว่าแดดร้อน ต้องการฝน ก็ต้องมีก้อนเมฆผสมกับเนี่ยผม น้ำบริสุทธิ์ นี่ เป็นไง ฝนตกต้นไม้สดชื่น ชอบเกมนี้ไหมเอ่ย ถ้าชอบก็อย่าลืมไปให้คะแนนกันด้วยนะ เอาละลุยกันต่อเลยเพื่อน อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ใช่ไหม ก็ต้องใช้กระแสไฟฟ้า เป็น นี่ไฟฟ้ากับสายทองแดง เฮ้ย เป็นถ่านนะผม เฮ้ย พัดลมใช้ถ่าน <laughs> นี่เย็นสบายครับผม ด่านต่อไป ดูสิ บ้านที่กำลังแบบว่าโดนฟ้าผ่ากำลังจะพัง ต้องซ่อมแซมด้วยการใช้ก้อนอิฐฟรึบกับใช้เงิน ได้ไหมเอ่ย ไม่ได้ อิฐกับไม้ มาไม่ได้ครับผม ใช้อิฐกับอิฐ เฮ้ย โอ้โห ได้เป็นผนัง ได้กำแพงมาแล้ว ไม้กับไม้ล่ะ เอ้ย เป็นบันได เอาเดี๋ยวก่อน เก็บเข้าไปแล้ว แล้วกำแพงกับกำแพง ป้าเป็นบ้าน <laughs> โอ้โห ผสมกันเองได้ด้วย เอาละ ต่อไปก็ bicycle ต้องใช้ล้อแล้วก็ เนี่ยผม ล้อผสมล้อ จักรยานนี้ ตามไม่ทันหรอก ขับโคตรไว หนีเมียได้สำเร็จ ไปต่อครับผม ตอนนี้ไม่มีรถจักรยานผสมกัน อย่า เป็นรถยนต์ โอ้โห ได้ด้วย <laughs> บ้าบอไปแล้ว ดูสิ มันจะเป็นไปได้ยังไงล่ะเพื่อน รถยนต์กับจักรยาน คนละเรื่องเลยนะ ฝนตกแบบนี้ อยากจะให้มีแสงแดด เอาเป็นไฟนะครับ ผสมกับไฟ ไม่ได้ครับผม นี่ โลกร้อน เฮ้ย เดี๋ยวก่อน มันคืออะไรวะเนี่ย โอ้โห การผสมการเรียนรู้ไฟกับโลกได้เป็นแมกมาอะไรแบบนี้นะ และนี่ล่ะ แผ่นดินเฮ้ย เป็นดวงดาวครับผม planet planet ผสมไฟ ป๊าบพระอาทิตย์นี้แดดส่องสว่าง ฝนหายไปแล้ว โอ้โห ต้องมาค่อยๆเก็บคอลเลกชันนะครับผม นาฬิกาทรายงั้นเหรอ นี่หินกับหิน ไม่ได้ครับผม หินกับอากาศกลายเป็นทราย นี่ได้มาแล้ว จากนั้นก็กระจกกับกระจก รวมกันเป็นแว่นตา กระจกกับทรายเฮ้ย นาฬิกาทรายครับผม นี่เลย จับเวลาในการทดสอบไปด่านต่อไป ตอนนี้อยากจะดูสายรุ้ง สายรุ้งนะครับ เกิดจากการหักเหของแสงกับชั้นบรรยากาศไอน้ำอะไรแบบนี้ใช่ไหม น้ำกับเมฆปึ๊บ นี่กลายเป็นฝน แล้วก็แสงกับแสงไม่ได้ครับผม แสงกับน้ำเฮ้ย โอ้ยสายรุ้ง โอ้นี่ไง ได้ด้วย ยอดเยี่ยมจริงๆ อยากจะได้แหวนเพชรสำหรับการขอแต่งงานใช่ไหม เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ ใช้เงินกับแหวนในการซื้อ เฮ้ย แหวนคู่ มา เงินกับ planet เฮ้ย เป็นเพชรครับผม มา แหวนกับเพชร นี่ diamond ring ต้องแบบนี้สิโอ้ยสุดยอดไปเลยนะ เกมนี้ เฮ้ย กางเกงหาย เราต้องใช้เศษผ้านะครับ รวมกัน ไม่ได้ครับผม เศษผ้าต้องเกิดการเย็บ ไม่ได้งั้นล่ะ ไฟกับผ้า ไม่ได้ เฮ้ย ต้องยังไงวะเนี่ย ผ้ากับเชือก เอ้ย เป็นแบบนี้ โอ้ย กระโปรง ใส่ใส่ไปก่อนนะ เอาละด่านต่อไป คราวนี้ โอ้โห น้ำไม่ไหล ต้องการทะเลสาบงั้นเหรอเนี่ยผม เฮ้ย น้ำกับโลกกลายเป็นโคลน กระจกกับน้ำ เฮ้ย โอ้โห โหลปลาทอง มา น้ำกับน้ำ นี่ กลายเป็นน้ำแบบว่าเล็กๆเป็นบ่อ นี่สองบ่อ ออกมาเป็น lake ครับผม โอ้โห ไปอาบน้ำในนี้เลย ฉลาดสุดๆไปเลยนะ โอ้ย แดดร้อน อาบแดดแบบนี้ หน้าดำหมด ขอแว่นกันแดดหน่อย แว่นตาผสมกับ เดี๋ยวผม สี ไม่ได้งั้นเหรอ แว่นตากับพระอาทิตย์แว่นกันแดด <laughs> เกี่ยวอะไรวะเนี่ย ด่านต่อไป ขอโทษด้วยที่มาสาย อยากจะได้เป็นต้นกระบองเพชร เดี๋ยวผม เมล็ดกับเมล็ดรวมร่างกันไม่ได้ เมล็ดกับโคนไม่ได้งั้นสินะ มา ต้องเป็นทรายก่อน stone กับแอร์ป๊าบ ต้นกระบองเพชรอาศัยอยู่ในทรายนะครับ แบบนี้โอ้ย ทิมตูด โดนแกล้งครับผม มาสายก็ต้องแบบนี้ล่ะเพื่อน ต้องการเพชรกันอีกแล้ว เอ diamond เราต้องใช้ money กับ planet ใช่ไหมนี่ผม โอ้โห อย่างชิลอย่างง่าย <laughs> ชายคนหนึ่งเจอกับหมาป่านะครับ ต้องการดวงจันทร์ หรือว่ากำลังจะกลายเป็นมนุษย์หมาป่าเอ่ย planet ผสมกับ planet ป๊าบ กาแล็กซี่ planet ผสมกับโลก ไม่ได้ครับผม อากาศกับโลกป๊าบ กลายเป็นกลุ่มก้อนอะไรก็ไม่รู้ เริ่มจะยากแล้วสินะ ตอนนี้ดูโฆษณาแล้วกัน มาแล้วเพื่อนมนุษย์หมาป่าเหือ สรุปแล้วต้องทำยังไงก็ไม่รู้นะ ต้องการแว่นตานะครับผม รู้สึกจะมี 3 ขั้นตอน มา นี่ก่อนเลยปรื๊บได้ทราย จากนั้นก็ทรายผสมทราย ไม่ได้ทรายผสมไฟ เฮ้ย กลายเป็นกระจก กระจกกับกระจก กลายเป็นแว่น นี่ แอบส่องผู้หญิงครับผมนิสัยไม่ดีเลยนะต้องการ ถังขยะงั้นเหรอทำไมน้ำรั่วขนาดนี้ ถ้าแบบนี้ก็ใช้เหล็กกับเหล็กได้ไหมเฮ้ยกลายเป็นตู้เซฟพลาสติกกับพลาสติกไม่ได้งั้นสินะพลาสติกกับอันนี้ไนล่อนโอ้โหพลาสติกกับไฟล้อมรวมออกมาเป็นถังขยะครับผมอุ้ยเอาไปอุด แบบนี้ก็ได้เหรอเพื่อนเอาละต่อไปนะครับนี่คืออะไรเอ่ยโทรศัพท์ที่อยู่ใต้น้ำเดี๋ยวแป๊บหนึ่งโทรศัพท์กับน้ำป๊าบโทรศัพท์เปียกเฮ้ยไม่โอ้โหหล่นลงมาเพื่ออะไรวะเนี่ยเพื่อนช่วยด้วยโดนผูกกับระเบิดต้องการครีมในการกู้ระเบิดเดี๋ยวแป๊บหนึ่งใช้เหล็กกับไฟเฮ้ยออกมาเป็นนี่ครับผมไม่ใช่งั้นสินะไม้กับไฟเฮ้ยรวมเป็นโอ้โหถ่านนะผมเอาถ่านกับไฟ อึ๊บไม่ได้ถ่านกับเหล็กเฮ้ยชับเอ้ยเป็นครีมเฉยอุ้ยรอดตายแล้วตัดสายไฟโอเคนะครับแบบงงๆอยากจะได้เนื้อวัวที่ ย่างมาแล้วเอามีดกับวัวฆ่าวัวไปก่อนได้เนื้อต่อไปก็เอาเนื้อกับไฟนี่โอ้โห มากำลังหิวกินไปเลยเพื่อนต่อไปนะครับ เล่นเกมอะไรก็ไม่รู้สงสัยต้องใช้มีดเอาเหล็กกับไฟ ปราบออกมาเป็นมีดครับผมจากนั้นก็ใช้มีดกับอันนี้ เป็นด้ามมีดตัดไปเลยสายไฟเอ้าทำไมทำแบบนี้นิสัยไม่ดีเลยนะโอ้โหเดี๋ยวก่อนชิงช้ามันร่วงลงมาเราจะต้องทำการซ่อมใช้เลื่อยกับเลื่อยไม่ได้อยู่แล้วเลื่อยกับไม้ก่อน เฮ้ยเสร็จสิ้นโอ้โห มันเป็นเหล็กไม่ใช่เหรอซ่อมได้ไงวะเนี่ยตอนนี้นะครับช้างบอกว่าหิวอยากจะได้หญ้าเหลือเกินเราจะต้องเดี๋ยวผมเอาดินกับเมล็ดรวมไปก่อนได้หญ้าเอานี่เอาหญ้าไปกินมาสุดยอดทำไมด่านนี้มันง่ายเหลือเกินตอนนี้อยากจะได้คืออะไรเอ่ยน่าจะหมายถึงกล้องส่องทางไกลนะครับดูจากทำหน้าแบบนี้แล้วต้องใช้กระบอกไม้ไผ่เอามาตัดก่อนปึ๊บออกมาเป็นบ้องจากนั้นก็เอาบ้องกับกระจกนี้ได้แล้วไว้ส่องโอ้โหกระโปรงปิว <laughs> ทุเรศจริงๆเจ้าตัวนี้โอ้ยช่วยด้วยขาหัก ต้องการรถพยาบาลเราต้องมีโทรศัพท์กับเดี๋ยวก่อนโทรศัพท์ไปที่โรงพยาบาลไม่ใช่หรอรถพยาบาลแบบนี้ ได้แล้วนี่คิดอะไรเยอะแยะด่านต่อไปด่านที่30ต้องการแว่นดำน้ำเพราะว่ากำลังจะไปงมโทรศัพท์ที่อยู่ใต้นี้นี่ต้องทำเป็นแว่นออกมาก่อน แล้วก็แว่นกับน้ำเป็นแว่นดำน้ำครับผมไปเลยกระโดดตู้มสุดยอดโอ้โห โมโหครับผมอยากจะได้ทองแท่งใช้ทรายกับทรายไม่ได้ล่ะทรายกับเหล็กเฮ้ยเอ้ยเป็นทองเฉยโอ้โหอะไรวะเนี่ย งงเหลือเกิน โอเคนะครับผมก็สำหรับในคลิปนี้นะครับ เราก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อน บางด่านก็ค่อนข้างจะยากเย็นกันเลยนะครับในการเล่นสำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมนี้ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันเลย ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับ กดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับพี่อาติในการทำคลิปต่อไปนะครับ ในตอนนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ